หลิวก่านซาน ผู้ไม่หวั่นเกรงอำนาจพระนางซูสีไทเฮา ครั้นเมื่อแผ่นดินจีนถูกปกครองโดยราชวงศ์ชิง ถือว่าเป็นยุคที่ทำให้คณะละครงิ้วรุ่งเรืองไปทั่วแผ่นดินจีน จากตรงนี้นี่เองจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของหนึ่งในนักแสดงละครงิ้วที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์จีน หลิวก่านซาน เดิมทีมีชื่อว่า หลิวเป่าซาน บ้านเกิดอยู่ที่เมืองเทียนจิน ในช่วงแรกหลิวเป่าซานก็เหมือนเด็กคนอื่นๆ ที่เข้าโรงเรียนตั้งใจเรียนหนังสือ นอกจากนี้เขายังมีงานอดิเรกไปดูละครงิ้วบ่อยๆ จนทำให้เขาเริ่มหลงใหลในศิลปะการแสดงงิ้ว จนกระทั่งเข้าสู่รัชสมัยของจักรพรรดิเต้ากวง ระหว่างปี 1821 ถึง 1850 หลิวเป่าซานผันตัวไปเป็นนักแสดงในโรงละครงิ้ว ด้วยความสามารถทางการแสดงอันยอดเยี่ยมของหลิวเป่าซาน ทำให้เขาเป็นที่ต้องการตัวจากหลายโรงละครงิ้ว จึงเป็นเหตุให้เขาต้องวิ่งวุ่นแสดงงิ้วตามโรงละครถึงสามครั้งในเวลา 1 วัน จนเขาได้รับฉายาว่า ก่านซาน ในที่นี้หมายถึง วิ่งสามงาน ตั้งแต่นั้นมาเขาจึงใช้ชื่อหลิวก่านซานเป็นชื่อในวงการแสดงงิ้ว โดยบทละครงิ้วที่เขามักแสดงคือบท ตัวตลก หรือที่เรียกว่า โฉวอ การแสดงงิ้วของหลิวก่านซานมีเอกลักษณ์อยู่ตรงเสียงร้องอันไพเราะที่มีความชัดเจน ฉะฉาน อีกทั้งรูปแบบการแสดงของเขามักจะเป็นการเยาะเย้ยถากถางเกี่ยวกับราชสำนัก และวิพากษ์วิจารณ์เหล่าผู้มีอำนาจที่ชอบทำการทุจริต ตัวอย่างการเยาะเย้ยเกี่ยวกับพระราชสำนัก ในรัชสมัยของจักรพรรดิถงจื้อเมื่อพระองค์สวรรคต ตามตำนานเล่าว่าพระองค์สวรรคตด้วยโรคฝีดาษ แต่ผู้คนต่างลือกันว่าจริงๆ แล้วพระองค์ป่วยเป็นโรคซิฟิลิสจากการที่พระองค์แอบไปร่ำสุราในหอนางโลม ซึ่งถือเป็นเรื่องอื้อฉาวจำต้องปกปิดเอาไว้ เมื่อหลิวก่านซานแสดงงิ้วเรื่อง ตามหมอ โดยรับบทเป็นหมอต้มตุ๋น เขาจึงกล่าวบทตอนแสดงว่า ข้านะไม่อยากไปที่ประตูตงหัวเหมินเลย เพราะมีเศรษฐีอยู่ที่นั่น เขานะป่วยแล้วมาขอให้ข้ารักษา เขาเป็นโรคซิฟิลิส แต่ข้านึกว่าเขาป่วยเป็นฝีดาษเลยเอายาให้เขากิน หลังจากนั้นเขาก็ตาย ถ้าฉันโผล่หน้าไปที่ประตูตงหัวเหมินแล้วก็มีหวังไม่รอดแน่ๆ ประตูตงหัวเหมินที่ถูกกล่าวถึงในบทละครเป็นประตูทิศตะวันออกของพระราชวังต้องห้าม และยังเป็นประตูที่ใช้ส่งพระศพของจักรพรรดิหลังสวรรคต จึงมีอีกชื่อว่า ประตูผี เมื่อมาถึงยุคจักรพรรดิกวงซี่ ระหว่างปี 1875 ถึง 1908 ซึ่งการเมืองภายในพระราชสำนักที่ดูเหมือนจักรพรรดิกวงซี่จะเป็นใหญ่ที่สุด แต่คนที่มีอำนาจจริงๆ และคอยชักใยอยู่เบื้องหลังก็คือ พระนางซูสีไทเฮา พระนางทรงโปรดชมการแสดงงิ้วมาก จึงได้เชิญคณะละครงิ้วเข้ามาแสดงภายในพระราชสำนัก จากเหตุนี้เองจึงมีอยู่ครั้งหนึ่งที่หลิวก่านซานได้เข้ามาแสดงงิ้วภายในราชสำนัก เขาได้เห็นพระนางซูสีไทเฮาประทับอยู่บนพระที่นั่งเพื่อชมการแสดงงิ้ว โดยมีจักรพรรดิกวงซี่ยืนอยู่ข้างๆเสมือนเป็นข้ารับใช้เมื่อหลิวก่านซานเห็นดังนั้นเขาที่กำลังรับบทเป็นฮ่องเต้อยู่พอดีจึงกล่าวขึ้นมาว่า ตัวข้าที่เป็นฮ่องเต้ปลอมๆยังมีที่ให้นั่งไฉนเลยจักรพรรดิตัวจริงถึงไร้ที่นั่งกันเล่า จากบทพูดนี้เองทำให้แทงใจพระนางซูสีไทเฮาเข้าเต็มเปา อย่างไรก็ตามพระนางก็ไม่ได้ถือสาเอาความเนื่องจากบทบาทของตัวตลกมักแสดงด้วยการเยาะเย้ยเสียดสีจึงได้รับข้อยกเว้น การแสดงงิ้วของหลิวก่านซานที่ทั้งเยาะเย้ยทั้งเสียดสีอย่างไม่เกรงกลัวแต่ทั้งหมดนั่นเขาแสดงออกมาในภาพลักษณ์ที่สุภาพ ถ้อยคำไพเราะอ่อนหวานและให้ข้อคิดคติสอนใจรวมถึงบทบาทที่ทำให้เขาโด่งดังถึงขีดสุดคือบทบาทในเรื่อง เยี่ยมญาติ หลิวก่านซานขี่ลาตัวเป็นๆเข้าไปแสดงในฉากด้วย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เขาไปปรากฏอยู่ในภาพวาดของ 13 นักแสดงงิ้วชื่อดังแห่งยุคถงกวง คำว่าถงกวงเป็นการรวมยุคของจักรพรรดิถงจื้อและจักรพรรดิกวงซี่เข้าด้วยกัน ซึ่งทั้ง 13 คนนี้ในวงการงิ้วปักกิ่งต่างให้การยอมรับและยกย่องจนถึงปัจจุบัน